5 4 3 2 ในโลกที่หมุนเร็วเต็มไปด้วยข่าวสารและเสียงดังรอบตัวนะครับ หนังสือยังคงเป็นพื้นที่สงบที่เราสามารถจะหยุดนิ่งเพื่อฟังเสียงของใจตนเอง Book Club กับ Oakster นะฮะจึงได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่เล็กๆที่เราจะได้มานั่งล้อมวงกัน แม้จะอยู่กันคนละที่แต่เราอ่านฟังและพูดคุยถึงเรื่องราวในหน้าหนังสือที่อาจจะเปลี่ยนแปลงมุมมอง ความคิดหรือแม้กระทั่งชีวิตของใครบางคนไปได้ตลอดกาลเลยนะครับ ทุกตอนคือการเดินทางฮะทุกบทคือบทสนทนาและทุกเสียงที่คุณได้ยินจากที่นี่ก็คือเสียงของผมที่ตั้งใจจะมาเล่าให้พวกคุณได้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ Book Club กับ Oakster นะจ๊ะ วันนี้ ผมมีความตั้งใจที่จะเล่าเรื่องต่อ จากเมื่อวาน เมื่อวานผมพูดไว้ในเรื่องของ The Art of Deal นะหรือศิลปะ แห่งการปิดดีลที่ซ่อนอยู่นะครับใน มัน แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันแบบลึกๆ เจาะลงไปให้เห็นถึงอีกระดับหนึ่งนะครับว่า ภายใต้เกมแห่งอำนาจนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมี รายละเอียดยังไงวันนี้เนี่ยผมมีความยินดีแล้วก็มีความ อยากจะมาเล่าเรื่องนะครับในกลุ่ม เมื่อวานเราเล่าว่า ศิลปะแห่งการดีลเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน4กลุ่มหลักๆเนาะ4กลุ่มหลักๆนะฮะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าการขายเชิงรายการสินค้า กลุ่มที่2นะครับเราก็จะเรียกว่าการขายเชิงแก้ปัญหาเริ่มยากขึ้นแล้วเนาะกลุ่มที่3นะฮะเริ่มเป็นการขายเชิงการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการไฟกับคนอื่นและกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มขายเชิงยุทธศาสตร์อันนี้คือคุณต้องมีบารมีด้วยนะครับคุณถึงจะไปทำพวกยุทธศาสตร์อะไรต่างๆได้เนาะวันนี้เนี่ยผมจะมาลงรายละเอียดนะครับ ในกลุ่ม ที่ เป็นกลุ่มที่3นะฮะก็คือรายละเอียดของการขายเชิงนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลง นะครับผมไม่คิดว่าชีวิตผมจะต้องมาเจอกลุ่มที่4นะเพราะว่ากลุ่มที่4ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับที่เรียกว่าเป็นผู้นำประเทศนะฮะหรือผู้นำที่ว่าเป็น regional leaders นะครับหรือเกือบจะเป็นลักษณะของเจ้าโลกแล้วอ่ะก็คนที่จะไปเจอก็อย่างเช่นแบบพวกนักการเมืองนะฮะอย่างที่บอกนะครับหรือว่านักธุรกิจที่เป็นระดับปลาวาฬเนาะอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเราเนี่ยผมว่าดีที่สุดในที่ผมจะเจอเนี่ยก็คือกลุ่มที่3ผมก็เลยอยากจะเอากลุ่มที่3เนี่ยมาอ่านเพื่อ ทำความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ได้เป็นการแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขออนุญาตเริ่ม Book Club กับ Oakster ในณบัดเดี๋ยวนี้เลยนะครับในอันที่ 3 การขายเชิงนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะเรียกว่า disruptive and change agent นะฮะในยุคที่ข้อมูลคืออาวุธและการ ตัดสินใจคือเกมการเมืองภายในองค์กร การขายยุคใหม่ ได้เดินทางมาถึงจุดที่ความสามารถในการสื่อสารเพียงอย่างเดียวนะฮะก็ไม่เพียงพออีกต่อไป ในโลกที่ซัพพลายเออร์จำนวนมากมีผลิตภัณฑ์คล้ายกัน เช่น ทุกคนขายคุกกี้หมดเลย ทุกคนขายกาแฟหมดเลย น่าเบื่ออะไรเงี้ย เทคโนโลยีที่มีราคาถูกลงอย่างต่อเนื่อง และวงจรการตัดสินใจขององค์กร ก็มีความซับซ้อนสูงขึ้น นักขายนะครับไม่สามารถที่จะเอาชนะด้วยฟีเจอร์นะครับที่เหนือกว่า มันเหมือนเหมือนกันอะก็ทุกคนมันมีฟีเจอร์ที่มันดีอยู่แล้ว หรือราคาแบบเดิมได้อีกต่อไปนะฮะความได้เปรียบใหม่ของการแข่งขันนะฮะถูกสร้างจากความสามารถในการเป็นผู้ขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลงนะฮะ หรือ change agent agent ก็คือตัวเรานี่แหละ agent of change นะเหมือนในหนังเรื่อง Agent of Shield ใช่ไหมอันนี้เป็น agent of change ซึ่งผู้ที่สามารถกระตุ้น agitate นะครับ ให้ลูกค้าคิด คิดแบบ เขาเรียกอะไรทำให้เกิดความเหมือน gaslighting อ่ะ คิดใหม่ทำใหม่ และตัดสินใจใหม่ อย่างมีเหตุผลและมีความมั่นใจมากพอ ที่จะผลักดันโครงการขนาดใหญ่นะครับ เกิดขึ้นจริงได้ภายในองค์กรของพวกเขาคนเหล่านี้ก็คือคนที่ ถ้าทำได้ก็คือเก่งจริง ๆ แล้วแหละเนาะ ที่มาของกลุ่มการขายระดับ สูงสุดนี้นะครับ ระดับสูง ยังไม่เรียกว่าสูงสุดละกัน เรียกว่าระดับสูงเกือบสุดละกันนะฮะ เราเรียกว่า disruptive and change agent ซึ่งประกอบด้วยกัน 4 ระดับย่อยนะ ได้แก่ 1 คือ challenger selling 2 คือ political selling 3 คือ deal governance และ 4 คือ jolt effect ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการจัดการกับความลังเลและความเสี่ยงในดีลที่มีความซับซ้อนมากที่สุดในโลก B2B ในยุคปัจจุบัน เรามาดู ตัวแรกกันก่อนนะครับ แบบที่ ขั้นอ่อนสุดของ disruptive นะครับ คือการขายเชิงท้าทาย มันขายได้ด้วยนะ ท้าทายอย่างเช่นผมเดินไปบอกคุณ จาบี้ว่าคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะนอนปลอดภัยได้ทุกคืน อย่างเงี้ย อันนี้คุณก็เริ่มคิดละ เดิมคุณไม่มีปัญหาไง แต่ผมไปทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่ปกติเลย คุณนั่งอย่างเงี้ยดูเหมือนคุณใจเหม่อลอยนะ อย่างเงี้ย เนี่ยคือไปทำให้คุณแบบฉุกคิดแล้วว่า เฮ้ย ฉันมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เวลาเราจะเริ่มต้นทำการขายเชิงท้าทายเนาะหรือว่า challenger selling เนี่ยนะครับ เกิดจาก ทฤษฎีมันก่อนนะครับ มันบอกว่าเกิดจากการศึกษายาวนานหลายปีนะครับ พบว่านักขาย top 20% นะฮะ ที่ทำยอดสูงสุดในดีลที่มีความซับซ้อน ไม่ได้เป็นคนที่เอาใจเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่สอนลูกค้าด้วย Insight ที่ทำให้ลูกค้าต้องหยุดคิด และตระหนักว่าตนเองกำลังพลาดโอกาสสำคัญบางอย่างไป นักขายประเภทนี้นะครับ ไม่ได้รอให้ลูกค้ามาบอกปัญหา แต่เป็นฝ่ายที่เดินเข้าไป ชี้ให้เห็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ ซึ่งลูกค้าเนี่ยไม่เคยรู้ตัวมาก่อน พูดง่ายๆก็คือว่าไปชี้จุดบอดให้เขาได้เห็นนั่นแหละ และข้อมูลเชิงลึกนี้เองนะฮะ คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างอันทรงพลังระหว่างบริษัทที่ขายได้กับบริษัทที่ถูกเปรียบเทียบราคา หลักสำคัญของ Challenger นะครับ คือการ reframe มุมมองของลูกค้า ซึ่งทำโดยนำเสนอข้อมูลเชิงลึกจากอุตสาหกรรม สถิติหรือกรณีศึกษาเพื่อเปิดมุมมองใหม่ เช่นการบอกให้ลูกค้ารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นปัญหาหลักนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงปลายของยอดภูเขาน้ำแข็ง เท่านั้นนะและต้นตอของปัญหาที่แท้จริงอาจจะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างกระบวนการหรือการตัดสินใจแบบเดิมที่ไม่ได้รับการทบทวนมานานแสนนาน นักขาย Challenger เนี่ยจึงต้องมีความรู้สึก นะครับในอุตสาหกรรมของลูกค้า รู้จักศัพท์เฉพาะ รู้จักกระบวนการภายใน และรู้จักแนวโน้มธุรกิจ เพื่อให้ทำ Insight ที่นำเสนอเนี่ยแทงใจดำนะครับของลูกค้า และมีผลต่อความคิดและอารมณ์ของผู้มีอำนาจตัดสินใจ การสอนลูกค้าเชิงพาณิชย์นะฮะหรือ commercial teaching เนี่ย จึงไม่ใช่แค่การให้ข้อมูล แต่เป็นเรื่องเล่าที่เริ่มจากความเข้าใจสิ่งที่ลูกค้าเชื่ออยู่เดิม นำพวกเขาสู่ข้อมูลใหม่ทำให้เกิดความตึงเครียดเชิงบวก ไม่ใช่ตึงเครียดเชิงลบนะฮะสวัสดีนะครับคุณ Lady Amery นะครับ กำลัง อยู่ใน Book Club นะขอต้อนรับเข้าสู่ Book Club กับ Oakster นะครับสร้างความตึงเครียดเชิงบวก และจบด้วย solution ที่ตรงประเด็นและสร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจได้จริง อันนี้จึงจะเรียกว่าเป็นการ ขายแบบที่เขาเรียกว่าเป็นแบบแรกนะครับ หรือที่เราเรียกว่า challenger selling เนาะ เรามาดูระดับที่สูงขึ้นมานะครับ ระดับที่สูงขึ้นมาเราเรียกว่าการขายเชิงอิทธิพล หรือที่เราเรียกว่า political selling หรือที่ภาษาบ้านๆเราเนี่ยเราเรียกว่า ชอบเล่นการเมืองภายใน ถ้าคุณเข้าไปในบริษัทใหญ่ๆ คนธรรมดาจะทนไม่ได้ที่มีการเมือง และคุณก็จะเดินกระแทกเท้าตึ้งตั้งงอนออกมาจากบริษัท แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย politics เนี่ยกับบริษัทใหญ่เนี่ยมันอยู่คู่กัน การที่คุณอยู่ใน เกมการเมืองในบริษัทเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้วัดว่าจริง ๆ แล้วคุณอาจจะอยู่ถูกที่แล้วก็ได้นะ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่คุณเห็นการเมืองที่นั่นจะมีมูลค่าหรือ value deal ที่สูงนะฮะ การขายเชิงอิทธิพลหรือ political selling เนี่ยเมื่อดีลใหญ่คือเกมอำนาจภายในองค์กร ในดีลที่มีมูลค่าสูง การตัดสินใจซื้อแบบ เขาเรียกอะไรนะ การตัดสินใจซื้อแทบไม่มีวันเกิดขึ้น เพียงเพราะลูกค้าชอบผลิตภัณฑ์ของคุณ ไม่มีวันเกิดขึ้น ต่อให้คุณขายดีที่อื่นที่ไหนมา แต่ถ้าคุณเข้าไปในบริษัทที่มันมีการเมือง ต่อให้ของคุณดียังไงดีให้ตายเขาก็ไม่ซื้อ นะ เราไม่ต้องบ่นนะครับว่าของดีแต่ไม่ต้องซื้อ เพราะว่าเขาไม่ซื้อ เพราะว่าคุณพลาดอะไรไปบางอย่างนะฮะ ดีลหนึ่งดีลอาจต้องผ่านเพราะอะไรครับ เพราะว่าดีลหนึ่งดีลเนี่ยอาจต้องผ่านผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ stakeholders ตั้งแต่ 6 ถึง 12 คนนะฮะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีแรงจูงใจนะครับหรือ personal interest ที่ต่างกันทั้งอย่างที่บอกผลประโยชน์ส่วนตัวหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า personal interest เนาะเช่นตำแหน่งอำนาจทางการเมืองอย่างเงี้ยความเสี่ยงต่อภาพลักษณ์ของเขา หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ส่วนตัวกับผู้บริหารคนอื่น ๆ ในองค์กร political selling จึงเป็นศิลปะของการอ่านเกมอำนาจฮะ นักขายนะครับต้องรู้ว่าใครคือคนที่สนับสนุนดีล ใครคือผู้คัดค้านดีลแบบเงียบๆ ใครกันคือผู้มีอิทธิพลต่อผู้อนุมัติงบประมาณ และใครที่มีความกลัวที่อาจจะทำให้ดีลหยุดโดยไม่รู้ตัวเป็นต้น เครื่องมือสำคัญคือ stakeholder mapping ขั้นลึกนะครับ ซึ่งจะเจาะไปถึงอะไรบ้างนะฮะ ก็คือคนที่มีอำนาจอย่างไม่เป็นทางการ คุณจะต้องมีแผนที่ตรงนี้เนาะ ผู้คัดค้านที่ไม่เปิดเผย อันนี้คุณก็ต้องมีนะครับ แรงจูงใจส่วนตัวที่ซ่อนอยู่ คุณก็ต้องจดบันทึก ผลประโยชน์ที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับ ส่วนได้หรือส่วนเสียจากดีลนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ผู้ที่คัดค้านที่ไม่เปิดเผย ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นแฟนของเจ้าของอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็น ไม่รู้คู่แข่งของเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเพื่อนในธุรกิจอื่นๆของเขาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ไม่ได้อยู่ใน official stakeholder list นะครับแต่เป็นตัวละครลับที่ซ่อนอยู่ในเกมที่คุณเนี่ยมีหน้าที่ต้องไปขุดมาและเข้าไปถึงคนเหล่านี้ให้ได้นะฮะ political selling ไม่ใช่การประจบ แต่คือการบริหารความเสี่ยงทางการเมือง โดยทำให้แต่ละฝ่ายได้ผลประโยชน์บางอย่างจากการเดินหน้าดีล มันจะต้อง all win นะฮะ และยิ่งในยุคที่การที่มีการเปลี่ยนหัวหน้าทีม สลับสับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือการจัดโครงสร้างองค์กรเกิดขึ้นบ่อยแบบนี้เนี่ย นักขายเนี่ยจะต้อง รู้วิธีการประคองดีลไม่ให้ตกลงระหว่างช่องว่างของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือคุณต้องรู้ด้วย นี่ก็คือเรื่องของการจัดการดีลประเภทที่2นะครับ ก็คือการขายเชิงอิทธิพลหรือที่เรียกว่า political selling นะฮะแต่แบบที่ 3 สวัสดีนะครับคุณแกมแกม แบบที่ 3 ครับ แบบที่ 3 การจัดการดีลแบบเป็นระบบหรือที่เขาเรียกว่า deal governance นะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียก ชื่อเล่น ๆ ของมันว่า MEDDPICC นะครับ MEDDPICC นะครับ MEDDPICC MEDDPICC รหัสลับของดีลขนาดใหญ่ มันคืออะไรครับ เมื่อดีลมีมูลค่าสูง การพลาดแม้เพียงขั้นตอนเดียวอาจทำให้ดีลที่ดูเหมือนจะปิดได้ แน่นอนครับกลายเป็นศูนย์ดีลไปเลย นี่คือเหตุผลที่ทำให้ MEDDPICC กลายเป็น framework นะครับของการจัดการดีล ที่องค์กรระดับโลกใช้เพื่อวินิจฉัยสุขภาพของดีลอย่างเป็นระบบ MEDDPICC นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. Metrics 2. Economic Buyers 3. Decision Criteria 4. Decision Process 5. Paper Process 6. Identify Pain 7. Champion และ 8 คือ Competition ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าคุณแปลคำเมื่อกี้ผมได้ผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง Metric คืออะไร Metric ก็คือตัวชี้วัดที่ชี้วัดได้ นะก็คือคุณระบุไปเลยว่ากี่คนใครตัวละครซ่อนเร้นอะไรไงไอเนี่ยคือ metric ละนะครับ2คือ economic buyer นะครับก็คือโครงสร้างของเขานะครับแน่นอนแหละอาจจะมี ผู้อำนวยการอาจจะชอบ แต่จัดซื้อจัดจ้างไม่มีงบไงจัดซื้อจัดจ้างก็คือ economic buyer นะครับประมาณนี้เป็นต้นนะฮะ decision criteria นะครับหรือที่เราเรียกว่ากระบวนการตัดสินใจนะครับ บางคนตัดสินใจได้หรือไม่ได้นะฮะอันนี้คุณก็ต้องคิด decision process คือคุณต้องรู้ด้วยว่ากระบวนการตัดสินใจขององค์กรนั้นมันเป็นยังไง ผ่านกี่คนนะฮะแล้วคณะบอร์ดหรือคณะไม่รู้ C-suite ของคุณเนี่ยเขาโอเคกับคุณหรือเปล่านะครับแล้ว paper process ล่ะก็คือกระบวนการเอกสารแล้วเป็นยังไงนะครับมันจะมี 2 อย่างนะคนเราเนี่ยมันมี decision process กับ paper process คุณจะไม่เอา paper process ขึ้นมานำ decision process นะ เพราะมันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับ คือคนคิดแล้วเอกสารก็ตามมานะครับ ค่อยว่ากัน อันต่อมานะครับก็คือ identify pain นะครับ ก็คือคุณต้องระบุให้ได้ว่าแต่ละคนในดีลนั้นน่ะมี pain point อะไร เขากังวลอะไร เขามี concern อะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็รวมเป็นถึงอีก 2 ตัวสุดท้ายนะครับ คือ double C ตัว 2 ตัวท้ายคือ champion champion คือใครที่เป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าหุ่นเชิดใครเป็นหุ่นเชิดให้คุณและ competition คือใครนะที่พร้อมจะแบบขัดแข้งขัดขาคุณตลอดเวลาเนี่ยครับคือสิ่งที่คุณจะต้องนำมาวินิจฉัยสุขภาพของดีลนะครับประโยชน์ของ MEDDPICC คือทำให้ทีมขายเนี่ยได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนของดีลแล้ว สิ่งใดนะครับคือความเสี่ยงนะครับที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ใครคือคนที่เรายังไม่ได้เข้าถึง อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้ดีลหยุดชะงักในวินาทีสุดท้าย สวัสดีนะครับคุณเมโลดี้สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่แวะเข้ามาใน Book Club กับ Oakster นะครับ สวัสดีคุณปานดวงใจและเพื่อนๆทุกๆคนที่ให้ของขวัญผมนะฮะตลาดที่การแข่งขันสูง การที่นักขายนะครับรู้ก่อนว่าดีลอาจเสียทำให้บริษัทสามารถตัดสินใจได้ว่าควรทุ่มทรัพยากรต่อ หรือย้ายกำลังไปยังดีลอื่นที่คุ้มค่าและมีโอกาสปิดดีลได้สูงกว่า คุณคุ้นไหมครับคุณจาบี้ ผมเคยเล่าให้คุณฟังบ่อยๆว่า ผมไม่มาดีลนี้ อย่างเงี้ยเป็นต้น คือผมรู้อยู่แล้วว่า มันมีโอกาสที่จะไม่รอดสูง ผมก็จะไม่ลงไปทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดลงไปในดีลที่มันจะไม่รอดนะฮะ และสูงสุดของมันนะครับ คือ Jolt Effect Jolt Effect เนี่ยมันเป็นหนังสือด้วย เป็นหนังสือที่เขียนออกมาด้วยนะเป็นหนังสือแห่งทักษะขั้นสูงของการเอาชนะความลังเลของลูกค้า คุณไปหาซื้อมาอ่านได้นะครับ มันเป็นความพยายามที่จะเปลี่ยนการซื้อขายธรรมดาธรรมดาที่น่าเบื่อ ให้เป็นเกมทางอารมณ์ เป็นความขุนหันพันแล่น ให้มันการซื้อขายให้มันมีแบบ มีได้มีเสียแบบมีมนุษย์อะไม่ใช่แบบออดออดออดซื้อเครื่องมาหนึ่งชิ้นออดออดออดอย่างเงี้ยไม่ใช่ Jolt Effect เนี่ยเน้นนะครับให้เกิดอารมณ์นะครับที่รุนแรงเน้นให้เกิดพลวัตหรือ Dynamic of Change ครับการสร้างการ destabilize นะครับความไม่กล้าตัดสินใจนะฮะให้มันเปลี่ยนให้กลายเป็นการเคลื่อนไหวไปนะครับในดีลจำนวนมากเนี่ยความพ่ายแพ้เนี่ยไม่ได้เกิดจากการแพ้คู่แข่งนะฮะแต่เกิดจากการที่ลูกค้าไม่ตัดสินใจอะไรเลย คุ้นไหมนะ TPY ที่ผมเคยไปทำคุ้นไหม TPY นะครับเพราะกลัวที่จะเลือกแล้วพลาดถูกเลยไหมลูกค้ายุคนี้นะครับไม่ได้ขาดข้อมูล แต่มีข้อมูลมากเกินไป จนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน นะครับ และความกลัวการเลือกผิดมีน้ำหนักมากกว่า เช่น ไม่รู้สมมติว่าผู้บริหาร CEO ฝากโปรเจกต์นี้ไว้กับเลขาให้ดู ไม่รู้สิ แล้วดีลราคาสูงก็ไม่กล้าตัดสินใจสุดท้ายก็เรียกคนมา pitch งาน แล้วสุดท้ายก็ไม่เลือกเป็นต้นนะครับ แบบนี้คุ้นๆใช่ไหม นะครับ คือ มันคืออะไร มันคือความกลัวการเลือกผิด มีน้ำหนักมากกว่าความคาดหวังที่จะได้ประโยชน์จาก solution ใหม่ Jolt Effect แนะนำนักขายนะครับว่ามี 4 ข้อ 1. จำกัดตัวเลือกให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้น บางคนไม่เข้าใจครับ คิดว่ายิ่งมีตัวเลือกเยอะ ยิ่งทำให้ลูกค้ามีอิสระผิดนะครับ ตัวเลือกที่ดีไม่ควรเกิน 4 ตัวเลือกนะครับ ถ้าเกิน 4 จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า choice fatigue นะครับ หรือว่าความเหนื่อยล้าจากการมี choice เยอะ มันจะอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นคุณมีให้เขาแบบยิ่งน้อยยิ่งดี 2 choice นะครับ left or right A or B นะครับ อาจจะมี C เป็น option เสริมที่สุดแล้วนะฮะ แนะนำ ทางเลือกที่ชัดเจน ไม่ต้องถามแล้วว่าลูกค้าอยากได้อะไร คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แนะนำทางเลือกไปเลยนะครับ ว่าแบบนี้นะ ลดนะครับความเสี่ยงการเลือกของลูกค้านะครับ เช่น การให้ทดลองใช้หรือการรับประกันผลลัพธ์ ทดลองไหมลองดูก่อนไหมอะไรเงี้ยครับ ปรับการสื่อสารนะครับ ให้ลูกค้าเห็นว่าไม่ทำคือความเสี่ยงใหญ่กว่าการทำและเรียนรู้ เนาะและนี่นะฮะคือ และนี่นะครับคือศาสตร์ของการจัดการความกลัวในใจลูกค้า ซึ่งทำให้ดีลเดินหน้าต่อไปได้จริง ในขั้นตอนสุดท้ายที่เปราะบางที่สุดของกระบวนการขายทั้งหมดนั่นเองนะครับ สรุปนะครับ สรุป การขายยุคใหม่คือ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมพูดอย่างนี้ได้เลย การขายยุคใหม่คือการเปลี่ยนแปลง การขายยุคใหม่ไม่ใช่การเสนอราคา ในยุคที่ข้อมูลไหลเร็ว เทคโนโลยีแข่งขันกันได้ง่าย และการ ตัดสินใจซื้อในองค์กรต้องอาศัยทั้งเหตุผลอารมณ์ นะครับ การขายในกลุ่มที่เป็น disruptive and change agent คือทักษะระดับสูงที่ต้องการการเรียนรู้เชิงลึก ความเข้าใจมนุษย์ ความสามารถในการบริหารความเสี่ยง และความชำนาญด้านการสร้างอิทธิพลเชิงระบบ นักขายที่เก่งที่สุดในยุคนี้ ไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุดผมยังย้ำคำเดิม แต่คือคนที่คิดเป็น สอนเป็น อ่านเกมเป็น และพาลูกค้าก้าวข้ามความกลัวได้ดีที่สุด นี่คือคนที่เก่งที่สุดในยุคนี้นะครับ หากนักขาย ก้าวมาได้ถึงระดับนี้ได้นะครับ พวกเขาจะไม่ได้เพียง ปิดดีล แต่จะสามารถเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจของลูกค้า และสร้างคุณค่าในระดับที่ลูกค้าไม่สามารถเลียนแบบ ในระดับขอโทษ และสามารถสร้างคุณค่าในระดับที่คู่แข่งของคุณเนี่ยไม่สามารถเลียนแบบได้เลยแม้แต่น้อย เป็นไงฮะ เนาะก็หลักๆก็ ในรายละเอียดของ disruptive agent ก็เป็นอย่างที่ผมอ่านมานะครับ ขออนุญาตกล่าวปิด Book Club กับ Oakster ไว้แบบนี้นะครับ ทุกหน้าที่เราเปิดอ่าน คือบทใหม่ที่เราตั้งใจจะเข้าใจโลกและตัวเราเองให้มากขึ้น ขอขอบคุณนะครับที่ร่วม เดินทางมาในบทนี้กับผม หากคุณชอบเรื่องเล่าที่ผมเขียนนี้นะฮะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ หรือฝากคอมเมนต์ไว้ให้ผมรู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้น แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับหนังสือเล่มใหม่และบทสนทนาที่ไม่เคยเก่าเลย ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาฟัง Book Club กับ Oakster สำหรับวันนี้นะฮะ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ